ใครวางลำโพง
พี่ทำอะไรผิดหลายครั้งเลย ผิดหลายครั้งเลยคืออะไรอะ รางวัลได้อะไรอะรางวัลได้เป็นแบบพวกกาชาแล้วก็
ถ้า
ได้กาชาแล้วได้อะไรบ้าง แต่แต่ได้คุ้มอะครับ ได้คุ้มได้ได้เงิน โอ ซี ด้วยครับได้สองพันบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด
โอ้โหสุดยอดมากไปเลยครับผม
ยังยังยัง
สักครู่ครับสักครู่ครับ
นี่นี่จะมองถึงเผินนี่ฉันนึกว่า เอช เอช ไอ Thailand
เชี่ยโคตรพร้อมอะ ฮัลโหลผมว่าเขาพูดในดิสนั่นน่ะเขาไม่ได้ยินเสียงเขาพูดเลยอะตอนตอนเต้นอะ
ไปงั้นเราก็ในดิสบ้างเถอะ
ใช่ป่ะเอ้ยเรามายืนใกล้ๆดีไม่ได้ยินเสียงเขาพูดเลย เดี๋ยวเขาเต้นโคตรพร้อมเลยเดี๋ยวดูแก๊งกูนะไอ้เหี้ยเลยเป็นขี้
ขอบคุณมากครับ
เอาขอเสียงตบมือให้บ้านยายเพนหน่อยครับผม
เก่งมาก
ขอสัมภาษณ์บ้านยายเพนหน่อยขอสัมภาษณ์บ้านยายเพนหน่อยขึ้นมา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 เรียงหน้ากระดานไว้มามา
เตรียมความพร้อมกันมานานไหม
เดี๋ยวหน้ากระดานหน้ากระดาน หน้ากระดานนี่มันตอนลึก
แถวตอนลึกเหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาก็เสียงตบมือให้เลย เสียงตบมือให้คนพี่ครับพี่ครับผมโอเคครับพี่นัทครับผมขอคอมเมนต์หน่อยฮะ
ครับ
ขาวมาก
ทีมนี้ผมบอกเลยว่าการแต่งตัว แบกแนวดีครับ ชอบครับแล้วปิดท้ายมีการเปลี่ยนชุดเข้ามาด้วย ถือว่าโอเคครับ แต่จะตีนิดเดียวมีคนหนึ่งไม่ตรงเฟรม นิดเดียว
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ตรง
<laughs> โอเคครับ ก็ขอให้สู้ๆขอให้คะแนนออกมาเยอะครับ
ใช่ฮะขอบคุณแก๊งเสียงขอเสียงตบมือให้แก๊งบอบบี้บอบบี้ด้วยครับ หัวแดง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 
แอดมุ่งแอดมุ่งแอด
ของกู โอเคครับผมสำหรับทีมต่อไปนะครับผมขอเชิญทีมผมบอกว่าสองทีมแรกผ่านไปทุกคนจะเพิ่งถอดใจกันนะครับมีหลายรางวัลมากแล้วก็
ถึงถึงตาบอส
แล้วก็
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังปัญญาอ่อนอยู่เลย
ครับผม รอบหน้านะฮะ รอบหน้านะฮะผมอาจจะมี commentator มานะผมบอกเลยอาจจะมีแน่นอน
มีลูกใช่ไหมลูกก็อดซิลล่าใช่ไหม
ใช่
ก็อดซิลล่าอยู่ข้างหลังครับ
อ๋อก็อดซิลล่าแล้วแบบ
อยู่แล้วพี่
เรียบร้อยอ่ะโอ้เรียบร้อย
โอเคครับผมต่อไปก็วันนี้ก็
เอ้ยเขาบ้าเขาบ้าเขาข้างแล้ว
ทีมอะไร อ้าวขอเสียงตบมือให้บ้านลุงป้อมเลยครับผม
เฮ้ยร้อยร้อยเจ็ดเก้านะพร้อม สามสองหนึ่งกด เฮ้ยร้อยร้อยเจ็ดเก้า
ยังไม่พร้อมเลย
ครับครับ ร้อยแปดสิบนะเราไป
เปิดก่อน
สามสองหนึ่งกด
หมอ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 อยู่แต่แต่การจัดวานอะไรนี่เหี้ยมากอ่ะ
ได้ เออ
เสียงอะไรวะเอ้ยพี่ท่าต่อไปร้อยอะไรวะ
ร้อยแปดเอ็ด ฟังนะฟังฟัง สามสองหนึ่งกด
ทำไมมีคนเพิ่มเสียงหนึ่งร้อย
ไม่ไม่เมื่อกี้เพิ่มไปแล้วแต่มันบั๊ก
กูใจจะขาดกับเพลง
ต่อไปร้อยแปดสองนะ
โอเคชื่อเพลง
สามสองหนึ่งกด สวยสวย
พี่ก็ตึง
เตรียมเตรียมเปลี่ยนท่าแล้วนะเตรียมเปลี่ยนท่า สาม สองหนึ่งกด สวย
ร้อยแปดสี่ไหมครับ
ต่อไปร้อยแปดสี่เออ เนี่ยแต่พอพอใกล้ท่อนฮุกเลยเปลี่ยนท่าอีกรอบหนึ่ง สามสองหนึ่งกด
ผมเร็วสุดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปร้อยแปดห้า
พอกันแหละแต่กูเร็วอ่ะ
สามสองหนึ่งกด เฮ้ยตรงหวานรอบนี้ตรงจังหวะเพลงเลยต่อไปร้อยแปดหกนะ
ข้ามร้อยแปดเจ็ดนะ
ใช่ใช่
ร้อยแปดเจ็ด
สามสองหนึ่งกด
ไม่ผมนำเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อไปร้อยแปดแปด เอ้ยฟังฟัง สามสองหนึ่งกด
หน่วงเป่งเลย
ต่อไปต่อไปร้อยแปดเก้า สามสองหนึ่งกด ต่อไปร้อยแปดเจ็ดร้อยแปดเจ็ด สามสองเอ้ยยัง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 ไม่ได้ ไอ้เหี้ยยังไม่ถึง เตะเตะเตะ
เพลงโคตรตึงอ่ะ
สามสองหนึ่งกด
เอายัง
เฮ้ยไม่เป็นไรชิว
สวยกูเลยตัวเปิด
มีคะได้ยินขอโทษ
ใครร้องวะเฮ้ยโดนใจมาเพลงมันนะ
เอ้ยขอเสียงขอเสียงตบมือให้ทีมอ่าบ้านลุงป้อมเลยครับผ
สุดยอดสุดยอด
นะคอมเมนต์เลยครับผม
อ่ะให้แอนนนท์คอมเมนต์ครับ
อ่ะ
วงนี้มา
โอเคครับก็สำหรับทีมนี้นะครับ การเต้นอาจจะไม่พร้อมนะครับ แต่เพลงบอกเลยนะครับ ปั่นสุดๆนะครับ แล้วก็ชุดก็เอาเรื่องนะครับ แล้วก็ท่าเต้นมีหลากหลายนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอให้สู้ๆนะครับ อาจมีมีสิทธิ์ที่จะแชมป์เหมือนกันนะครับผม
สวยสวยสวย
ทีมแก๊งใจ
ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับการซ้อมตอนเย็นดีแล้ว แค่นี้ก็ทำได้มากแล้ว
สวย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 เฮียตื่นเต้นจัดเลยมันยาวอ่อนมากอ่ะ
ยาวอ่อนจัดอ่ะไอ้เหี้ยเพลงแบบ ยังมีคนบ่นอยู่เลยขัดใจกับเพลงอ่ะ
ได้รางวัลเป็นอันดับสี่ได้แก่
ว่าเรา
เออเมื่อกี้เสียงใครเลย
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงปล่อยแก๊สอะใครปล่อยแก๊ส
ไปกบใครไปกบ
เฟอร์บี้ทับบี้ครับผม
เยสเฟอร์บี้ทับบี้ว่ะเยสแม่มีห้าทีมนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ทีมไหนงอกมาใหม่อีกทีมหนึ่งวะ ก็ถ้า ถ้ามีห้าทีมแม่งก็ ก็ต้องได้รางวัลทุกคนปะวะ
ไม่น่าเกี่ยวหัวข้อ
มึน
โอเค โอเคครับผมก็ขอยินดีด้วยกับ <laughs> รางวัลชนะเป็นอันดับสี่นะฮะผมก็รู้ อ่ารอบหน้านี่ถ้าจัดแข่งอีกจะมาอีกไหมฮะ ผมเฟอร์บี้ทับบี้ฮะ
แน่นอนครับ
แน่นอนก็คือมา
ไม่มาครับ
โอเคเกือบ
มาแล้ว
เกือบไม่สวยแล้วไงอุตส่าห์ส่งไปให้ <laughs> ผู้ชนะ รางวัลที่สามได้แก่
เด็กกระตุก
ใหม่เลยไอ้สัตว์
กูกู
ไอ้ปอยเนี่ยไอ้หน้า
นี่ในเสียงเกมเนี่ยไอ้เหี้ย
เงียบอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
ใส่อูครับผม
ไอ้เหี้ยปอย
เฮ้ย
เย้
ไซอู ทีมอะไรวะทีมไซอูอ่ะ กูเอ้ยพี่กูซื้อซื้อกะเพราต้มยำมึงเคยกินกะเพราต้มยำปะ
ซอยอูนะครับ
จากจากแหลมเจริญซีฟู้ดอ่ะมึงเคยกินปะ
จะเหลือที่หนึ่งกับที่สองนะฮะ
ไอ้นี่แถวบ้านเลย
ผมขอ
แหลมเจริญกูเคยกินกั้งกั้งทอดกระเทียมไม่อร่อยเลยไม่ชอบเลยกั้งทอดกระเทียม
เออ
บ้านยายเพนนะครับ
มันต้องกินกั้งสดด้วยแจ๊บต้องกินกั้งกับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเอาไปทอดไม่อร่อยหรอก
โอเคครับผมขอเชิญเข้ามาเคียงข้างผมนะฮะใครจะได้ที่หนึ่งที่สอง
ไม่เว้ยกูแค่กูแค่คิดไว้ว่ามันคงไม่อร่อย
สักรอบหนึ่งไหม
เอ้ยมันคงอร่อย
สองทีมเลยไหม
ไม่ไม่ที่บอกให้ใจเย็นไม่ใช่อะไรจำท่าไม่ได้
ว่าละ
อืมกันเชียงปูโคตรหวาน
โอเคครับผมบ้าน
เดี๋ยวกูถามแทนก่อน เฮ้ยทำไมกูถามแทนก่อนว่าได้ที่เท่าไหร่ หรอได้ที่เท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่สองเลยเหรอ
ไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สอง
ใช่เหรอที่สองเลยเหรอ
เออใช่ยังยังยังไม่ที่หนึ่งก็ที่สองบอส
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวบอสมาเดี๋ยวบอสมาบอสขอไปกินข้าวด้านล่างก่อน
ได้ครับได้ได้
สำหรับ
ไอ้แจ๊บที่สองที่สองไม่ใช่ที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งได้แก่
เฮ้ยอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งขอฟังก่อน
ถ้าประกาศเป็นไอตัวที่มาขั้นรายการนี่แหวกแนวเลยนะ
เอ้าดักซะแล้ว
อันดับหนึ่งอันดับอันดับหนึ่งเป็นกูเหรอเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นกูหรือไม่
ได้แก่
มึงมึงได้ได้ไง
เดี๋ยวเราฟังก่อน
บ้าน
ลุงลุงป้อม
บ้าน
ลุงป้อมลุงป้อมลุงป้อม
จะวาแล้วครับ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับผม
ไม่อ่านชื่อแกงก็ถูกอ่ะ
บ้านใจเพลงครับผม
โอ้
บ้านลุงป้อมได้ที่สองไป
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับบ้านลุงป้อมยินดีด้วยครับเอ้ยบ้านบ้านยายเพนยินดีด้วยครับ
ยินดีนะครับ
ไอ้แจ๊บได้ที่สองไอ้เหี้ยเงิน โอ ซี พันบาทกาชาร้อยลูกเดี๋ยวไปแบ่งกับ
ครับยังไงก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ อยากให้โชว์อีกสักรอบ
และ ได้ได้ได้คลิปด้วยนะได้คลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดเลยชิวจัด